ทุกคนเชื่อไหมคะว่าสุขภาพดีของเราเริ่มต้นจากหมูที่มีความสุข ที่นี่คือฟาร์มหมูหลุมเลี้ยงธรรมชาติ ที่หมูได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นหมูจริงๆ สุขภาพดี ไม่เครียด วันนี้เลมอนฟาร์มพามาเยี่ยมชมหมูหลุมจากฟาร์มพี่สุพจน์กันค่ะ หมูหลุมคือหมูที่เลี้ยงในคอกที่เปิดโล่งตามธรรมชาติ มีฟางและแกลบคลุกเคล้ารองอยู่ในคอก ผสมกับจุลินทรีย์ธรรมชาติที่ช่วยย่อยของเสีย ลดกลิ่น และป้องกันเชื้อโรค หมูหลุมที่นี่สุขภาพดี ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ ไม่มีสารเร่งฮอร์โมน สารเร่งเนื้อแดง เพราะหมูได้กินอาหารธรรมชาติ เช่นหยวกกล้วย รำข้าว ปลายข้าว ผสมกับจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่ทำให้หมูแข็งแรง นี่แหละค่ะ หมูที่เติบโตอย่างเป็นมิตรกับธรรมชาติ และเป็นมิตรกับสุขภาพของเรา
หมูหลุมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นหมูหลุมที่เลี้ยงแบบ เลียนแบบธรรมชาตินะครับใช้วัสดุรองพื้นซึ่งจะแตกต่างกับระบบฟาร์มที่จะใช้เป็น คอกคอนกรีตแค่นั้นเองนะครับแล้วก็หมูเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ มีสวัสดิภาพที่ดีนะฮะแล้วก็ ร่าเริงแจ่มใสครับ
หมูที่ไม่เครียดมีระดับคอร์ติซอลในร่างกายต่ำ ทำให้เนื้อนุ่ม ไม่เหนียว และไม่สะสมสารอักเสบเรื้อรังในร่างกายของผู้บริโภค การไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ ยังลดความเสี่ยงจากเชื้อดื้อยาอีกด้วย ซึ่งองค์การอนามัยโลกก็แนะนำให้ลดการใช้ในสัตว์เลี้ยง ปุ๋ยคอกจากหมูหลุมยังสามารถใช้บำรุงแปลงผักได้ ไม่ทำลายดิน ไม่ปนเปื้อนแหล่งน้ำ และไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีเลยแม้แต่น้อย เท่ากับเหมือนเราได้ร่วมรักษาดิน น้ำ ป่า และอนาคตของลูกหลานเราด้วยนะคะ
ที่นี่หมูอารมณ์ดีมาก
หมูที่มีความแตกต่างกับหมูฟาร์มทั่วไป
หมูเขาไม่มีกลิ่นสาบไม่คาวค่ะ
มันมีรสชาติของมันมีความหวานของมัน
ตัวเนื้อสัมผัสอะค่ะจะนุ่มมาเห็นแหล่งผลิตที่แท้จริง ก็รู้สึกว่าโอเคปลอดภัยค่ะ
หมูหลุมเลี้ยงธรรมชาติ โปรตีนสะอาด ปลอดภัยตั้งแต่จานถึงมือคุณ มีเฉพาะที่ร้านเลมอนฟาร์มทุกสาขา